สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 23 เมษายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นเบาๆ เกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เราปล่อยตัวออกไปเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์การลงสนามอยู่ในเวลานี้ในศึกแชมเปี้ยนชิพ เขาคนนั้นก็คือทางเนโก้วิลเลียมแบ็คขวาเด็กปั้นของเรานั่นเอง หลังจากเจ้าตัวย้ายไปอยู่กับฟูลแลมด้วยสัญญาระยะสั้นตั้งแต่ช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ยาวไปจนกระทั่งช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ เขาได้รับโอกาสลงสนามเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้นให้กับลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล หลังมีทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวจริงของเราขวางโอกาสการลงสนามของเขาอยู่ นั่นทำให้เจ้าตัวเลือกย้ายไปเล่นกับทางฟูลแลมเป็นการชั่วคราว และเขาก็กลายมาเป็นดาวเด่นสำหรับทีมของมาโกซิลวาที่ได้รับโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอในลีกรองของอังกฤษ เขาลงเล่นให้กับฟูลแลมไปทั้งสิ้น 14 นัด โดยใน 13 เกมในจำนวนนั้นเป็นการลงสนามในศึกแชมเปี้ยนชิพ พร้อมฝากผลงานทำไป 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จนช่วยให้พวกเขาเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในการแข่งขันฤดูกาลหน้า แน่นอนว่าด้วยผลงานที่โดดเด่นของเขาก็ทำให้ฟูลแลมต้องการที่จะซื้อขาดตัวนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรหลังหมดสัญญายืมตัวดังกล่าวด้วยสนนราคาราว 10 ล้านปอนด์ด้วยกัน ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสรก็ได้ระบุว่าทีมของเรากำลังหันมาหารือเกี่ยวกับอนาคตของทางวิลเลียมใหม่อีกครั้งและจะไม่เร่งรีบขายเขาออกจากสโมสร แรกเริ่มเดิมทีสโมสรก็ตั้งใจจะขายขาดเจ้าตัวออกไปหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้อยู่เหมือนกันแต่จากผลงานที่เขาแสดงให้เห็นอยู่กับทางฟูลแลมก็ทำให้ลิเวอร์พูลเริ่มลังเลจนกลับมาทบทวนจุดยืนของพวกเขาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูข่าวสารของทางนาบีเกอิต้ามิดฟิลด์ทีมชาติกีนีกันบ้าง เขาย้ายจากอาเบราฟซิกมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ในปี 2018 ด้วยสนนราคาสูงถึง 52.75 ล้านปอนด์แต่กลับไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา นอกจากเรื่องของการปรับตัวแล้ว อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของเขาก็คือปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนเกอิต้ามาโดยตลอด จนเขาไม่สามารถลงสนามได้อย่างต่อเนื่องให้กับทีมของเราได้ แม้กระนั้นผลงานของเจ้าตัวก็เริ่มโดดเด่นขึ้นมาตามลำดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ แต่สัญญาของเขากับสโมสรก็เหลืออยู่แค่เพียงปีเดียวเท่านั้นทำให้เกิดความไม่แน่นอนในอนาคตของเขาขึ้นมาอีก ทว่าล่าสุดเยอร์เก้น คล็อปป์กุนซือใหญ่ของทีมเราก็เปรยเป็นในว่าเกอิต้าอาจจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ หลังออกมาบอกเองเลยว่าเขามีอนาคตที่สดใสรออยู่กับสโมสร เมื่อใดก็ตามที่นาบีเกอิต้าจับจังหวะการเล่นของตัวเองได้ เขาก็เป็นสุดยอดนักเตะเสมอมาเลยนะ คล็อปป์กล่าว ทว่าโชคร้ายที่ในอดีตที่ผ่านมานั้น เขาจับจังหวะของตัวเองไม่ได้เหมือนอย่างที่เราและตัวเขาคาดหวัง ทว่าบางทีในตอนนี้เรื่องเหล่านั้นได้ผ่านพ้นไปหมดแล้วนะ และมันจะเป็นช่วงเวลาแห่งอนาคตที่สดใสสำหรับตัวเขา ก็เป็นนักเตะที่สุดยอดมาก และผมเองก็ทึ่งกับเขาเป็นอย่างยิ่ง นาบี้อยู่ที่นี่มา 3 หรือ 4 ปีแล้วนะ ทั้งเขาและติอาโก้ อัลคันทาร่าต่างก็เป็นมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดของบุนเดสลีกาตอนก่อนที่พวกเขาจะย้ายมาอยู่กับทีมของเรา ดังนั้นการที่เราไปคว้าตัวนาบี้และตามมาด้วยติอาโก้มันเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมาก ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมของเรามาอย่างต่อเนื่องยาวนานกับทางจู๊ด เบลลิงแฮมกันบ้าง เมื่อเขาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันจนตกเป็นข่าวพัวพันกับสโมสรชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี และรวมถึงลิเวอร์พูลของเราด้วย ล่าสุดเดียโก้ โชตาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสของทีมเราก็ไปออกรายการ PlayStation Next Gen Icons และตอนหนึ่งของการให้สัมภาษณ์ของเจ้าตัวก็ถูกยิงคำถามว่าใครคือนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลก ผมคิดว่ามันเป็นทางจู๊ด เบลลิงแฮมนะ โชตาตอบ เขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมาก ผมคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดได้ในอนาคตข้างหน้า ทั้งนี้โชต้าไม่ใช่นักเตะคนแรกของลิเวอร์พูลที่ออกมาเอ่ยปากชื่นชมเบลลิงแฮมเช่นนี้ เพราะเมื่อเดือนที่แล้วทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของเราเองก็ได้มาพูดถึงหนุ่มน้อยวัย 18 ปีรายนี้ด้วยเช่นกัน ผมไม่ชอบพูดถึงนักเตะด้วยการยกย่องพวกเขาเหล่านั้นมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่มีอายุน้อย แต่สิ่งที่ผมบอกได้เลยก็คือ ผมประทับใจในตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมนะเฮนเดอร์สันกล่าวเอาไว้ณช่วงเวลานั้น ผมชอบแนวทางการเล่นของเขา ผมชอบบุคลิกภาพของเขา ซึ่งผมมองว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ขณะเดียวกันผมก็ยังชอบแนวทางการประพฤติตัวของเขาอีกด้วย เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ยอดเยี่ยม และเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมด้วย ผมมั่นใจเลยว่าเมื่อเขาเติบโตขึ้นกว่านี้ เขาจะแข็งแกร่งและเก่งมากขึ้นกว่านี้อีก เมื่อผมได้ลงเล่นร่วมกับเขา เขาดูเป็นเหมือนผู้ใหญ่แล้วเลยนะ ผมไม่มีอะไรจะพูดถึงเขามากกว่านี้อีกแล้ว นอกจากคำชื่นชมดีๆ ที่มีให้กับตัวเขา เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และผมก็คิดว่าลิมิตของเขาอาจจะสูงเสียดฟ้าเลยก็ได้นะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกระหว่างทีมของเรากับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างดีกว่า เมื่อในตอนนี้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลายังคงนำเป็นจ่าฝูงของตาราง แต่ก็มีคะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลของเราอยู่แค่เพียงแต้มเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นไปอย่างสูสีและเข้มข้น ขณะที่การแข่งขันก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแบบเต็มตัวแล้ว เมื่อทั้งสองทีมต่างก็เหลือโปรแกรมอยู่ในมืออีกทีมละ 6 นัดด้วยกัน ซึ่งจะเป็นเหมือนกับนัดชิงชนะเลิศในทุกๆเกมที่ผ่านไป ล่าสุดแกรี่ ลินิเกอร์ อดีตดาวยิงระดับตำนานของพรีเมียร์ลีกก็ได้ออกมาชี้ชัดเลยว่า หากทีมไหนก็ตามสะดุดแม้แต่เพียงเกมเดียวในโปรแกรมที่เหลืออยู่ อีกทีมก็จะเป็นฝ่ายที่เข้าวินคว้าแชมป์ไปครอง ทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาต่างก็สุดยอดจนน่าเหลือเชื่อไปเลย ลินิเกอร์กล่าว ไม่เพียงแต่ฟอร์มการเล่นในสนามเท่านั้น แต่ทั้งสองทีมยังมีความคงเส้นคงวาเป็นอย่างยิ่งยวดด้วย ที่จริงแล้วพวกเขาต่างก็มีความคงเส้นคงวาในแบบที่ทำให้ผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะมีใครจะทำแต้มหล่นอีกหรือไม่ ซึ่งหากไม่มีแน่นอนว่าตำแหน่งแชมป์จะตกเป็นของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ อย่างไรก็ตามในการแข่งขันเกมลีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรีเมียร์ลีกเช่นนี้ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะทุกๆเกมสามารถเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อยู่ตลอด หากเราดูโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ ผมก็คิดว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูจะได้เปรียบนะ แต่จากแนวทางการเล่นของลิเวอร์พูลในตอนนี้ พวกเขาคงไม่น่าจะทำแต้มหล่นอีกแล้วใน 6 เกมที่เหลืออยู่ ดังนั้นมันจะขึ้นอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองว่าจะสามารถคว้าชัยชนะในทุกเกมได้หรือไม่ มันจะเหมือนกับการแข่งขันเมื่อฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ผมคิดว่ามันเป็นช่วงท้ายฤดูกาลที่เหมือนกับนัดชิงชนะเลิศในทุกเกมเหมือนกัน เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ กลับมาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่ได้ออกมาปกป้องลูกทีมอย่างดุเดือด ในตอนนี้หนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดให้กับทีมของเราก็คือติอาโก้ อัลคันทาร่า มิดฟิลด์เท้าช่างทองที่ได้รับคำชื่นชมจากทั่วทุกสารทิศทว่ามันก็มีนักวิจารณ์บางกลุ่มที่ออกมาบอกว่าเขาไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นของคล็อปซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดิทมาฮามันที่มองว่าการเล่นของติอาโก้อาจจะดูช้าเกินไป หรือแม้กระทั่งเปาโลดิคานิโออดีตดาวยิงชื่อดังของเวสต์แฮมที่ก็เคยออกมาวิจารณ์แรงๆถึงประเด็นนี้ด้วยเช่นกันและคนล่าสุดก็คือแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวากัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งอยู่ดีไม่ว่าดีก็ออกมาแซะทางเตียโก้ว่าอย่างมากก็เล่นเก่งแค่เกมเดียวในนัดถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบขาดลอย 4-0 นั่นทำให้คล็อปกระโดดออกมาปกป้องลูกทีมของเขาและสวนกลับบรรดาเสียงวิจารณ์ทั้งหลายกลับไปเลยว่า ผู้คนที่ตั้งคำถามว่าเตียโก้เข้ากับสไตล์การเล่นของเราหรือไม่ขอขอบคุณพระเจ้าที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะคล็อปกล่าว เตียโก้อยากย้ายมาอยู่กับเราและเราก็รู้ว่าแนวทางการเล่นของเขาเป็นอย่างไรเขาเป็นคนที่ใช้สมองในการเล่นฟุตบอลค่อนข้างเยอะและเราก็รู้ดีว่าเขาจะเข้ากันได้ดีกับทีม มันอาจจะต้องมีการปรับจูนบ้างทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่แตกต่างจากสโมสรเก่าของเขาแต่จากนั้นเขาก็เข้ากันได้ดีอย่างยอดเยี่ยมกับทีมของเราเราเซ็นสัญญากับเขาเข้ามาเพราะเรารู้ว่าเขาจะช่วยเราได้ปัญหาเดียวก็คืออาการบาดเจ็บของเขา แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ